ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภานะครับ หกแปด นะฮะ เมื่อเช้านี้นะครับจากเพจคุณวาสนานานุ่วมนะนักข่าวสายทหารนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ไม่แชร์นะครับ ข้อมูลการขนยุทโธปกรณ์ทุกชนิด ลงบนโลกโซเชียลนะครับ นะเพราะว่ามันจะเป็นการเปิดเผยที่ตั้งนะครับนะและขอความร่วมมือนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ริมชายแดนนะฮะ ที่ทหารเนี่ยเอาปืนใหญ่ไปตั้งในที่ของท่านนะครับนะหรือว่ายุทโธปกรณ์ไปตั้งภายในที่ของท่านเนี่ยคือพิกัดนั้นน่ะ เขาต้องเก็บเป็นความลับนะครับนะฝากนะครับนะคือชายแดนน่ะประชาชนชายแดนจะรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าบางทีมันหลุดออกมาเนี่ยเราผู้เป็นผู้เสพข่าวที่เป็นคนไทยเนี่ยเราจะไม่ส่งต่อนะครับ นะมันเป็นการบ่งบอกที่ตั้งของ อาวุธให้กับข้าศึกนะครับ ขอบคุณครับ